เบื้องลึกเพลงดัง เบื้องหลังเพลงโดน
แค่เนี้ยก็ไม่สู้แค่เนี้ยก็ไม่สู้ไม่รู้เป็นไร
สวัสดีค่ะ เพียว เพียว อาร์ สยามค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีผลงานเพลงใหม่ล่าสุดตอนนี้นะคะ ชื่อเพลงว่าอ่อนว่ะ You Dare นะคะ ซึ่งแปลว่าแบบว่ากล้าปะล่ะกล้าจีบไหมอะไรอย่างนี้ ชื่อเพลงนะคะ ก็รู้อยู่แล้วว่าอ่อนว่ะนี่คืออะไร เป็นการแบบว่าพูดในเชิงเหมือนจะแบบว่าเออเชิญชวนนะ แต่เชิญชวนแบบว่าเอ้ยแบบ อ่อนว่ะอะไรอย่างนี้ <laughs> เพลงอ่อนว่ะนี่นะคะ ก็เป็นเพลงสนุกสนุกที่เพียวเนี่ยเริ่มต้นจากการที่เราอยากให้แฟนๆทุกคนเนี่ยน่าจะชอบเพลงเร็วกัน น่าจะชอบเพลงสนุกยิ่งช่วงเทศกาลอะไรอย่างนี้ ที่มาของคำนี้จะมีพี่อยู่คนหนึ่งเขาชอบแบบว่าเวลาเพียวไปปรึกษาเขาเรื่องเพียวท้ออะไรอย่างเงี้ย เพียวท้อเออไปเจออะไรอย่างนี้มาบ้างก็แบบว่าเหนื่อยอะอะไรเงี้ยเขาจะบอกอ่อนว่ะทำตัวอ่อนว่ะอะไรอย่างงี้ เขาก็จะบอกเพียวอย่างนี้แล้วเพียวก็ไปบอก อืมก็เลยไปลองไป search ดูในเน็ตก่อนว่า เอ๊ะ มีเพลงหรือเปล่า ชื่ออ่อนว่ามีไหม แต่สรุปว่า ยังไม่มีนะ และเป็นคำที่แบบว่า เออ ก็น่าจะเป็นการ cheer up ได้ด้วยเช่นกันว่า เวลาคนเหมือนจะดูถูกนะ แต่จริงๆแล้วมันคือการแบบว่าให้เราลุกขึ้นมาใหม่ นั่นแบบว่าเออที่มาของคำว่าอ่อนว่ะของเพลงเพียวนะคะ
แค่เนี้ยก็ไม่สู้แค่เนี้ยก็ไม่สู้ไม่รู้เป็นไร
สำหรับเพลงอ่อนว่ะนะคะ เพียวเริ่มจากการแต่งฮุกก่อน เราได้ฮุกมาอ่อนนะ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 อ่อนอ่อนนะแค่เนี้ยก็ไม่สู้แค่เนี้ยก็ไม่สู้ไม่รู้เป็นไรอะ แล้วก็มันเป็นคำแบบว่าเอ้ยยังไม่ทันได้ออกรบเลยอะแล้วยอมแพ้ได้ไงเออมันก็เลยแบบว่าไปได้ในส่วนหัวต่อมาค่ะว่าเธออย่ามาอย่ามาทำเป็นเล่นไปคือเป็นการแบบว่า อย่ามาทำเป็นสำออยอย่าไปทำเป็นแบบเยอะได้ไหมฟอร์มก็อย่าเยอะได้ไหมเออรู้ว่าเธอก็ชอบฉันเหมือนกันนะแต่แกล้งเก็บอาการไว้อะไรอย่างเงี้ยอย่ามาทำตัวอ่อนว่ะและเพลงนี้เพียวๆได้คุณอาแอนนาชวนชื่นมาด้วยค่ะก็มันมีแรปอยู่ท่อนนึงที่นิ่งไม่ใช่พี่ไม่กล้าแต่ถ้าพี่ลุกมาน้องจะรับไม่ไหวอ๋อเหรอ
พี่นิ่งไม่ใช่พี่ไม่กล้าแต่ถ้าพี่ลุกมาน้องจะรับไม่ไหวพี่ถอยก็แค่ถอยตั้งหลักขอเงียบสักพักเดี๋ยวพี่จัดให้
คุณอาเป็นคนที่แบบ friendly เป็นคนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเพียวคิดว่าหลายๆคนเนี่ยชอบดูคุณอาแล้วมีความสุขเพียวก็เลยแบบถ้างั้นเอาคุณอาดีกว่าก็เลยโทรไปหาคุณอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มาทำงานร่วมกันบอกได้เลยค่ะว่า สุดๆเพลงนี้ใครที่เป็นผู้หญิงที่แบบท้าทายอยากจะพูดถึงคนที่เราชอบเนี่ยแบบว่า เธอก็มาจีบฉันไหมล่ะอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถเอาเพลงเพียวเนี่ย เป็นสื่อกลางได้เช่นกันหรือว่าจะดาวน์โหลดไว้ก็ได้นะคะดอกจันสองสองสามสี่สี่เจ็ดนะคะก็ดาวน์โหลดไว้ก็ได้เผื่อเขาจะโทรมาเผื่อวันนึงอาจจะได้คุยกันบอกผ่านสื่อเพลงนี้นะคะกับเพลงอ่อนหวานหรือจะขอ เอส เอ็ม เอส มาทางสบายดีทีวีทีวีหมายเลขเก้าก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นการแบบสื่ออีกอย่างหนึ่งไงจะบอกเขาก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะกับเพลงอ่อนว่ะ You Dare
แค่เนี้ยก็ไม่สู้แค่เนี้ยก็ไม่สู้ไม่รู้เป็นไร